สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเจนนี่กำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปที่หมู่บ้านน่ารักน่ารักแห่งหนึ่งก็คือหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจนนี่นะคะจะต้องนำรถนะคะมาจอดที่ท่ารถบ้านแม่ลายนะคะ แล้วก็นั่งรถชาวบ้านขึ้นไปค่ะ เพราะว่าทางขึ้นไปนั้นโค้งแล้วก็แคบมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราจะนั่งรถพี่ๆชาวบ้านขึ้นไป และตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ถึงที่หมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะคะ หมู่บ้านที่มีภูเขาและลำธารล้อมรอบนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะพาชมหมู่บ้านกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเจนนี่ก็อยู่ที่จุดชมวิวของหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ นั่นก็คือร้านระเบียงวิวค่ะ อยากรู้ว่าวิวข้างในเป็นยังไงต้องตามเจนนี่มานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่อยู่กับป้าแรมนะคะ เจ้าของของระเบียงวิวแม่กำปองนะคะ ต้องถามป้าแรมก่อนเลยค่ะว่าทำไมนะคะถึงเลือกที่จะมาสร้างร้านกาแฟที่นี่ค่ะ
เลือกที่จะมาสร้างร้านกาแฟตรงนี้จุดคือความตั้งใจแรกเลยก็คืออยากเอาลูกกลับบ้าน เพราะว่าลูกเรียนจบแล้วแล้วก็อยู่ในเมืองทำงานอยู่ในเมืองนะคะ
อ๋อ เดิมป้าแรมเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
เป็นคนที่นี่ค่ะเกิดที่นี่ทั้งคุณพี่ผู้ชายแล้วก็ตัวพี่เอง
นะคะ
ค่ะเป็นคนเกิดที่นี่เหมือนกับตอนแรกตอนที่จะสร้างนะคะเหมือนกับได้สิทธิ์จากหมู่บ้านละคือเป็นคนในพื้นที่ให้ทำได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่อื่นเขาไม่ให้ทำใช่ไหมคะคือระเบียบเนี้ยตั้งมาประมาณสัก
ค่ะ
4-5 ปีละ อันนี้ก็เลย เริ่มคิดกันนะคะคือเริ่มจากไม่มีอะไรเลย จากเป็นที่ของคุณตาเป็นที่สืบทอดนะคะที่นี่เนาะก็เลยเริ่มต้นจากการเป็นห้องพักชั้นล่างก่อน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ปีหนึ่งข้างบนนี่ก็เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้าง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอรับแขกได้ประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะก็เริ่มสร้างข้างบน และทีนี้ตอนแรกความตั้งใจแรกคือจะขายข้าว
อืม
ไม่ได้ขายกาแฟ ค่ะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆลูกสาวกลับมาลูกสาวถนัดทำกาแฟมากกว่า ก็เลยเปลี่ยนเป็นร้านกาแฟค่ะ
อ๋อ แต่ที่นี่เนี่ยมีความโดดเด่นมากเลยเพราะว่าได้เห็นวิวของหมู่บ้านนะคะ
<laughs> คือ เจ้าก็คนที่ไม่เคยเห็นนะคะเขาก็ว่าสวยเนาะเขาก็ว่ามันเป็นมุมที่สูงสุด
ใช่ค่ะ
ถ้าจะพูดไปมันคือมุมสูงสุดของแม่กำปอง
ค่ะ
ค่ะนะที่นี่นะคะตรงนี้นะแต่ว่าอย่างพวกพี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดพวกพี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบพิเศษหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเป็นความรู้สึกพิเศษของลูกค้าของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาวันแรกที่เปิดร้านคือมีแค่ลูกสาวกับหลานมาช่วยกันแค่2 คน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็บอกว่า ตอนแรกวันที่ซื้อของมานั้นลูกสาวซื้อนมมาแค่2แกลลอนเองเขาคิดว่าคงไม่ได้ขาย
ค่ะ ค่ะ
ก็พ่อแกก็ให้กำลังใจบอกว่า10แก้วน่าจะได้ขายอยู่คือประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
10แก้วคงได้อยู่เนี่ยค่ะประมาณนั้นและทีนี้ก็
แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ถึง2ปีเนี่ยคนมาที่นี่เยอะมากๆเลยนะคะคนมาแม่กำปองจะต้องมาร้านระเบียงวิวนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ